ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง O ki พระเครื่องเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ จะมีนะพระผง นี่นะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับเขาเรียกว่า พระผงหลวงพ่อเกษมมงคล3นะครับนี่ มันจะมี อะไรนะครับ พระมงคลเกษม1มงคลเกษม2นะครับ ราคาก็ไปไกลมากครับนี่มงคลเกษม3นะครับนี่ เนื้อ สมบูรณ์มากครับปี2523นะครับนี่ ครับ นี่นะครับ เป็นพระผงแบบ นี่นะครับมีมวลสารก็ เต็มสูบนะเหมือน ก็จะมีแต่งเติมนะครับ นอกจาก มงคลเกษม1มงคลเกษม2นะครับ มีเนี่ยนี่มวลสาร เนี่ยข้างหลังนะครับเหมือนยันเหมือนมงคลเกษม2เลยนะครับนี่ ใช่หรือไม่นะครับนี่ เขียนมาพระสมบูรณ์แบบมากครับนี่ เห็นมาส่องให้นะครับ นี่นะครับ มาดูหน้าท่านนะครับมงคลเกษม3นะครับ นี่ครับ ใครที่มีนะครับก็วันหน้า วันนี้อาจไม่มีราคามากนะครับวันหน้าก็ ราคาอาจจะขึ้นก็ได้นะครับนี่ รุ่นอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้นะครับนี่ มงคลเกษม3นะครับเพราะว่าท่าน มรณภาพไปแล้วนะครับนี่ มีจีวรนะมีนี่ ขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าฝังอะไรนะนี่ฝัง อะไรก็ไม่รู้นะมีมวลสารนะครับเยอะแยะเลยนะนี่ ชัดเจนครับ องค์นี้นี่สวยมากนะวันหน้าอาจจะมีราคานะครับอีก ไม่ถึง 40-50 ปี อาจจะมีราคานะครับเพราะมงคลเกษม2ราคาก็ขึ้นไปแล้วนะครับนี่สวยๆนะครับ นี่ครับ ผมได้มาก็เลือกที่สวยๆมานะครับ เปาะนี่ผมไม่เอาแล้วครับนี่ปี23นะครับนี่2523นะครับ เพราะว่ามงคลเกษม1นี่หายากมากนะครับนี่ ดูนะครับนี่นะครับ ซูมให้นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับนี่ จีวรท่านนะครับนี่มี นี่ครับนี่ นี่นะมวลสารนะครับ โอ้หน้าตาท่านนะครับนี่ อันดับแรกต้องดูพิมพ์ก่อนนะครับนี่พิมพ์ทรง นี่อันนี้ไม่ได้บินนะครับนี่มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะครับ เขาใส่เนี่ยมวลสารนะครับนี่ นี่นะครับใครรู้ก็บอกนะครับนี่ เหมือนอะไรนะครับไอ้ <coughs> พลอยนะครับเนี่ยเหมือนพลอยใส่พลอยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าพลอยหรือเปล่านะครับนี่ ก็ไม่รู้นะครับนี่ ตรงนี้สวยมากครับสมบูรณ์แบบชัดเจนนะครับนี่ วันหน้านี่อาจจะมีราคานะครับขึ้น มากนะครับเพราะมงคลเกษมหนึ่ง ก็ขึ้นไปเยอะแล้วนะครับนี่พระผง มงคลเกษมสองก็ตามไปนะครับ นี่ครับ มงคลเกษมสามนะครับนี่ นี่หลังอุ้ย หลัง นี่นะครับนี่นะครับ เนื้อนะครับเนื้อนะครับยันนะครับ ยันชัดเจนนะครับนี่ เนี่ยโอ้พระดูง่ายดูแท้แท้ดูง่ายนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้แตกนะเขาใส่ไอ้ น่าจะเป็นไอ้ มวลสารครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่ครับ สวยๆนะไม่มีปิ่นมีแตกนะนี่ นี่ครับ ใครมีแบบนี้นะครับ รับเช่านะครับใน ราคาที่พอใจนะครับนี่ ราคาไม่แพงมากครับหลักร้อยนี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ยันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอีก 40-50 ปีอาจจะมีราคานะเพราะพระ ก็ ไปต่างประเทศไปอะไรก่อนบ้างนะครับมันก็นี่นะครับนี่ สวยๆอาจไม่มีนะครับแต่มงคลเกษมหนึ่งก็ไป หลายหมื่นแล้วครับนี่ ครับ นี่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่กดกระดิ่งด้วยครับคลิปหน้าอาจจะมี พระเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะครับนี่นะครับ ครับสวัสดีครับ